เยี่ยม ทำไง
ทำเร็วทำเร็ว
เร็วทำไง โอมช้านะโอม โอมช้าเปล่า ฮะโอม ช้าไหม เยี่ยม เล่น อ่า เออ ประตูใหญ่มึงทำไม่ได้เลยมาอามใจร้อนเปล่า ฮะ เอาเล่น โอม เอาหยุด เอาโอบอล โอมทำยังไงตะกี้เนี้ย เพื่อนส่งได้เปล่า ไอ้เร็วทำไงไอ้โอมมันส่งไม่ได้ทำไง ทางมาดิ จ่ายโดนบางทำไงหาขยับยังไง ขยับไป เอออย่าไปยืนหลังเขา เติมส่งได้เปล่าโอม เออมันจ่ายมันจะไปล็อกหลอกไอ้กุนน่ะ เอาเล่น ไป นั่นแหละ เออ เอา เยี่ยม
ไปซ้ายอยู่ มามาเนาะ
เออทำไรเออเยี่ยม เยี่ยมเออ เออเยี่ยม อ๋อ คนได้เองเข้ามาเพจเร็วๆเดี๋ยวมันก็เสียบอลเข้าใจเปล่า ต้องรีบเซตไปเรื่อยหาช่องไปเรื่อย เอา เอาเล่น เออฮะเตอร์ เห็นไหม อ่ะอีกลูกหนึ่งลูกเดียว ลูกเดียว ไปเล่น
ไปไป
พอโยนไอ้โกนโยนไอ้เลี้ยวโยนถอยมา อ่านโยน โฟนบอลไว้ อ่ายืนอย่างนั้นแหละ อ่านไม่รออะไรตะกี้เนี้ย ฮะ
ประคองไว้ก่อนครับ
รออะไร
ประคองตัว
แล้วคุยกับไอ้ใจเปล่า
ไม่ได้คุยครับ
เออถ้ามันถ้าไอ้ไม่รีบเข้ามันจ่ายให้ใคร จ่ายถูกเปล่าให้ไมค์เองทำไงก็ต้องคุยกัน บอกถ้าเองเข้าจ่ายไปไหน
ประคองเตรียมนู่น
ไปนี่เอาเข้า เข้าจ่ายไปนู่น ไอ้เด็กผมก็มา เรียบถอยมา อ่ะเห็นป่ะเห็นภาพป่ะเมื่อกี้เองเดินอยู่ไอ้นี่มันก็เลี้ยงจี้ไปเลยมันกินพื้นที่แล้วเองต้องเข้าอย่าไปยืนดูเขาเล่น ไอ้โอไม่ต้องผลสนใจไปเลยมันจะตายแล้ว ปล่อยผู้เล่นเล่นสบายแล้ว นะ ใกล้ใคร บอลใกล้ใครคนนั้นเข้าถูกเปล่าเพราะมันใกล้เองแล้วเองยืนดูเลยไม่ต้องสนใจ บ่อยใจเลยใจดูบอกสั่งเลยรู้เปล่าเตอร์ มันใกล้ใครเข้าก่อนอย่าปล่อยให้เขาเล่น มันเล่นง่ายไป เอาเล่น
ลงลงลงเงินลงเงินตามเงิน ตามมาตามตามเลยตามเลยตาม
ไปเอาบอลมาเล่นเอาบอลมาเล่น เอาบอลมาเล่น
ออกไปพี่ออกไป
เยี่ยม
ต่อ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 
เยี่ยมไปดี
ไป
เยี่ยมเลย
หลังพี่ฟุ๊กพี่ฟุ๊ก คนเดียวน้อง ได้
เยี่ยมดี เอาเล่นเล่นเล่น
ไม่ได้แล้วไม่ได้
ไม่เป็นไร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  ดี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  ไอเดียดีไอเดียดี มา
มาดูดู ชี้ไปชี้ไปชี้ไป บุกติดเด้อกลางก็หลุดอ่ะ
อ่าว่างแล้วยิงเลย
พี่ฟุ๊กแล้วพี่ฟุ๊กแล้วเห็นแล้วเตอร์
ว่างแล้ว โอ้โห เอามาเล่น
ต่อน้องต่อต่อ
เอาบอลเยี่ยม
ไปไป
ไปต่อเนื่องต่อเนื่องไป
พี่ไอ้มาพี่ไอ้ เดิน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  เดินเดินเดิน
ไอโอม โอมช้าเลยเอาพอ